สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องแม่น้องพิมพ์พาวอีกเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเฮ็ดอาหารจากใบ ใบอันใบทมนะคะภาษาอีสานบ้านเฮาใบแบบใหญ่เลยค่ะ อันนี้พ่อเพิ่นเก็บมาให้ค่ะเพิ่นบอกว่าก้านแดง ก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เดี๋ยวสิเอามาห่อหมกเนาะค่ะ นี่วัตถุดิบค่ะ
วัตถุดิบ
นี่มาเบิ่งวัตถุดิบเฮาเนาะค่ะ
ว่าทันไผอามาไม่เอกว่ะ
อันนี้สีมัน สีเป็นปลาลงวีลงตรงนะคะ พี่น้อง เอออันนี้คือสิหมกใส่กันเลยค่ะ
บอกว่าไทยเปลี่ยนเสือกัน
ก็สิเอาใบนี่ล่ะ ใบทมนี่ล่ะ เอาใบทม
เป็นเป็นห่อหมกเอามาห่อ
เป็นห่อหมกนะคะ ถ้าเมืองว่าเดี๋ยวมันสิเป็นจั่งใด สิมีปลาเสื่อมค่ะปลาขาวม่นปลาคอน้อยปลาซิวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาแบบรสชาติจัดจ้านนะคะ มาเบิ่งวิธีการทำเลยค่ะ
พอขวบ
เซฟ เซฟก็เอิญว่าเซฟ
ไอ้บอกเป็นเซฟ
นะ
เจ้าบอกเป็นเซฟ
เขาจะเป็นผู้
สวัสดีครับท่านผู้ชมเนี่ยลุงเรียน
สวัสดีครับ
<laughs>
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
เอออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
เซฟ
อันนี้อาหารอีสานแบบอีหลีอีหลอ
ยีลียีหลอ
หั่นหอมค่ะ อันนี้หั่นหัวฉิงไคอยู่ เตรียมเครื่อง
บ่ต้องอิหยังมากมาย
<laughs>
อันนี้ครับ ผักกระแยง
อืม สุดยอดแล้วเนี่ย
สุดยอดเลย
สุดยอด
ระวังนะคุณลุง
หั่นบ่ต้องหั่นงามมันสิบ่แซ่บ
อืม เฮ็ดอุยุอะยะแฮ่งแซ่บ
อืม ใบมะขามครับ
ใบมะขามอ่อนค่ะ
หมกปลาเนี่ยขาดบ่ได้ใบมะขาม มีพริกใส่ไปแบบ
ที่อยู่กับว่าพ่อจ้ะ
อันนี้เลย
ขอโทษด้วยจ้ะ
ผักชี
จังได้กับบ่แม่จ้ะ
ผักหอมป้อม
เออ
โคเล่เลยค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นโคเล่นะคะ
อืม
คนใส่กันเลยค่ะพี่น้อง
คน นี่แหละครับคนดี
<laughs>
ถ้าคนดีมันก็จะนัวนะครับ
อ่า แต่คนบ่ดีนี่
ถ้าคนไม่ดีไม่ใช่คนเลวนะ มันก็จะไม่นัว
ความเข้มข้นมันก็สิอยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมแม่นบ่
อืม วัดดอก ลูกโดด อย่าพูดว่านัวว่านัวกะ
ซิมก่อน
สิมมึง พอเรียนพอเรียน ว่าเป็นตาอันนี้เป็นไรใส่ ผงวิเศษเข้าไปอีก เพิ่มความหอมเล็กน้อย
โอเค จวด
ชัดชัด ใบหยังก็บอกหน่อย
นี่แม่มาห่อให้เด้อค่ะ
แล้วล่ะอยู่ในอยู่ในบัตร
อ่า ผู้เชี่ยวชาญมาห่อค่ะ ผู้ชำนาญการพิเศษ
ใบกระ ก็หลุมไทยทั้งขวงหัวอ้วนหลุมแบบ
อ้ายอ้ายกินกล้วยบ่ บ่
เอาบ่กิน
ลูกหลานเห็นนี่คือฮอดบ้านเลย
แม่กินกล้วย
สุกแล้วสุกแล้วค่ะ ส่วนส่วนห่วยห่วยเดี๋ยวไปซิมกันเลยค่ะพี่น้อง อ้าว ดูสิ อืม สุกปะสุกอยู่ดอก เป็นตาแสบคัก ตำแจ่วเผ็ดๆปาน
ไปเลย
อันนี้ เป็นถึกมกปลาอันปลาลูกคอกค่ะ แซ่บบ่ซิมเบิ่งลูก
จับครับ
อืมแบบแซ่บ จ้าเดี๋ยว
ชิมข้าว ชิมดูแบบแซ่บไหม
ชิมดูค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะพี่น้อง
แบบแซ่บ
แบบแซ่บค่ะ แบบแซ่บ หมกใบกระท่อมค่ะ ใส่ปลาโอ้หมกปลาห่อใบกระท่อม
ใบ
เออ
ทุ่ม
ใบส้มค่ะ ใบกระท่อมอีสาน
ใบทุ่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ